สวัสดีจ้าพี่น้อง กินข้าวเที่ยงหรือยัง มื้อนี้ยายสมมากินก๋วยเตี๋ยว ร้านประจำ มีก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อยก๋วยเตี๋ยวหมู น้ำซุปแซ่บแซ่บ อันนี้ก็เป็นร้านประจำของยายสมอีกร้านหนึ่งเนาะ เพิ่นก็อยู่อีกหมู่บ้านหนึ่งไปอีกสามกิโล บ้านนี้มีแต่ก๋วยเตี๋ยวแบบแซ่บนะ เบิ่งแคบหมู ข้อยคิดว่าเส้นมันสิตึงแล้วบ่มีน้ำสดแล้วนี่น้ำน้อยเดียวหนึ่งเนาะซิมก่อน อืมแซ่บ กินยามใดก็แซ่บยามนั้นล่ะพี่น้อง สั่งเอาแต่อันลูกชิ้น แต่ว่าเราลืมเราก็เอาเนื้อให้นำคือเก่าบ่มักกินเนื้อมักกินก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นแหมพี่น้อง เส้นนุ่มๆอู้แซ่บเด้ เส้นเหนียวนุ่ม ข้อยสิปรุงแบบส้มๆ เค็มหน่อยหนึ่ง หวานหน่อยๆเด้ เผ็ดบัดนี้ รสเผ็ดนะจ๊ะ บ่ได้เอากระดาษไปนำ <laughs> เอานิ้วมือนี่ละต้วยโลดเนาะ หาดปากข่อย เส้นก๋วยเตี๋ยวหาดปาก อืมยามเว้นบ่ได้กินข้าวเว้นจักเที่ยหากินแต่เส้นนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย แซ่บได้เติมแคบหมูไปนำแคบหมูก็กรอบแซ่บ กรอบแซ่บอร่อย กินเบิดถ้วยเหลือแต่น้ำติดหนึ่ง ของมักเนาะ แนวมักกับก๋วยเตี๋ยวกับขนมเส้นนี่แนวเส้นๆน่ะมักมักก๋วยเตี๋ยว ขนมเส้นน้ำยานัวๆก็มัก กินได้เบิดมื้อคันเป็นขนมเส้นนะเซาเบิดมื้อท้องยุบแล้วก็เซาอีกท้องยุบแล้วก็เซาอีกอยู่จั่งซั้นล่ะ โลหนึ่งก็กินเบิดผู้เดียวมื้อหนึ่งบ่พอมื้อซ้ำเซาโลหนึ่งเซาสองเที่ยก็เบิดแล้วขนมเส้น อันนี้จะเป็นผักสลัดกรอบๆนะจ๊ะทุกคน ผักสลัดกรอบๆแซ่บ อืมซดน้ำอีกก่อนเด้อ โอ้ยแซ่บ กินบ่ได้ก็แซ่บบักนั่นก๋วยเตี๋ยวจักแม่นใส่อิหยังให้ลูกค้าติดใจแท้บุ ใส่อันนะอิหยังก่อนล่ะ ต้นอันนั้นแหมกินแล้วหัวเตื้อหัวตื่นเบิดมื้อนะเขาเอิ้นอิหยังบุบ่เว้าออกอากาศดอกมันสิติด <laughs> แคบหมูกรอบๆพี่น้องไผบ่ทันเคยกินให้ไปกินเด้อร้านแม่ดวงก๋วยเตี๋ยวแซ่บรสแซ่บอยู่บ้านด่านช้างอำเภอบัวใหญ่ จังหวัดโคราช อ่ำ อืม น้ำลายไหล หิว หิวอีก หิวอีกแล้ว หิวก๋วยเตี๋ยวอีกแล้วจ้า อึบคำใหญ่ๆก่อนหิวแห้ง เฮ้ย อ่ำ แซ่บแซ่บแซ่บพี่น้อง ข้อยกินได้เบิดมื้ออันประเภทเส้นนี่ก๋วยเตี๋ยวนี่ เส้นก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ขนมเส้นเนาะ แนวข้อยมัก แซ่บแห้ง ใครๆเขาก็มาร้านนี้เนอะ มันแซ่บเนาะ น้ำใสน้ำตก เนื้อเปื่อยหมู แซ่บ ซ้ำบักใหญ่ข้อยก็กินเบิดอยู่ <laughs> เว้าอยู่หันบ่ได้ เราต้องมาพากย์เอา เพราะว่าอยู่หันมันแซว เสียงเล็ดลอดเข้ามา เสียงเด็กน้อยฮ้องก็มีนะ อยู่ร้านก๋วยเตี๋ยวก็เลยต้องมาเฮ็ดเสียงเอาใหม่ มาเว้าเอาใหม่ เอาใส่ช้อนแล้วบัดนี้ อ่ำ แซ่บ แซ่บก๋วยเตี๋ยว จักเพิ่นปรุงจั่งใดดอก จะแม่นเฮ็ดแซ่บ ถ้าผู้ลางคนบ่อยากปรุงเผ็ดปรุงนี่น่ะ บ่ปรุงก็ได้เด้พี่น้อง ตะเอามาแล้วก็ตักกินเลยก็แซ่บ มันพอดี น้ำซุปเพิ่นเพิ่นเฮ็ดแซ่บ อยากให้เพื่อนๆพี่ๆมากินมามายามยายสมเด้อสิพาไปกิน พาไปกินก๋วยเตี๋ยวแซ่บ แต่ว่ายายสมแซ่บแต่ผู้อื่นเขาสิแซ่บนำบ่ล่ะ แต่ว่าดังเด้ เป็นก๋วยเตี๋ยวที่ดังในย่านตำบลหนองบัวสะอาดในนี่แหละ น้ำบ้านเลาะๆแหละๆกันนี่ก๋วยเตี๋ยวร้านนี้ที่ขึ้นชื่อลือชาเด้ แซ่บเด้พี่น้อง แซ่บอีหลีบ่ได้แซ่บอีหเล่น แล้วเขาอยู่เป็นทางผ่านด้วยแหละ ตรงร้านมันก็เป็นถนนใหญ่ เออ รถสัญจรไปมาเบิดมื้อเบิดเว็นเบิดค่ำนะ จักเจ้าหมู่เจ้าว่ามันสิแซ่บส่ำใด ขนาดไปตลาดกลับมายังต้องมากินก๋วยเตี๋ยวร้านนี้ คือบ่กินอยู่ในตลาดซั้นเดะ ทุกคนมาจากตลาดจะมากินก๋วยเตี๋ยวร้านนี้เด้อ ร้านนี้แซ่บเวอร์ แซ่บอีหลี เพิ่นขายซอยกันเป็นเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวครอบครัว พ่อแม่แล้วก็ลูกชาย พ่อเป็นผู้ล้างถ้วย ลูกชายเป็นผู้เสิร์ฟ แม่เป็นผู้เฮ็ดก๋วยเตี๋ยว สรุปแล้วเพิ่นก็เฮ็ดซอยกันนั่นล่ะ